愛ってなんだ、正義ってなんなんだ。力で勝つだけじゃ何かが足りない。時に拳を、時には花を、戦いの場所は心の中だ。
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับ ของเล่น อันนี้คือ อุลตร้าแมน โมเดลอุลตร้าแมนซีรีส์10นะครับมันเป็นของเก่าแล้วล่ะ ให้ผมซื้อตัวคอสมอสมาโอเค ดูว่ากล่อง ครับ ก็ เราจะมาดูตัวของเล่นกัน เลย ก็ดูไปก่อนกัน ครับ โอเค เราก็จะมาดูตัวของเล่นกันก่อน นั่นก็คือ เรื่องคอสมอสนั่นเองนะครับ โคโรนา โหมดครับโหมดที่สำหรับการต่อสู้โดยเฉพาะ ครับ นี่คือ เป็นตัว ตั้งนานนะ แต่ปี 2001 ครับ แต่เพิ่งเอามาขาย10 กว่าปี โอเค ก็มันก็เหมือนตัวทีก้านะครับ คือจะหมุน หมุนได้นะ แต่ตัวเกก็ทีก้านิดหน่อยครับ โอเค ก็ มาดูตรงใต้เท้าก่อน ใต้เท้าครับ เขียนว่าคอสมอสนะ 2001 คอสมอส แล้วก็บันได 2001 ไชน่า จีนนี่เนี่ย ออกไปจีนแดงนะครับ ตัวสีแดงก็ไม่ใช่ โอเค ก็ตัวของเล่นมีอยู่แค่นี้ครับ แต่ คือ ก็เป็นโมเดลที่สวยนะ ว่า ให้ไป10คะแนนเต็มเลยก็ได้ นะครับ โอเคครับ ก็ ถ้าอยากดูของตอนทีก้าครับ เดี๋ยวจะ ใส่ไว้ในคลิปให้ดู เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกันว่าในคลิปหรือล่างคลิปนะ โอเค ก็ ขอ ลาก่อนแค่นี้นะครับ แล้ว พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ ขอบคุณที่รับ
強くなれる It's alright。愛ってなんだ正義ってなんなんだ。力で勝つだけじゃ何かが足りない。時に拳を、時には花を、戦いの場所は心の中だ。コスモス強くなれる It's alright 優しさから始まるパワー、それが勇者。コスモスどんな時も Wanna be right 自分にだけは決して負けない。ウルトラの誓い。